ฤดูหีบอ้อย เริ่มแล้วทุกหยาดเหงื่อของชาวไร่ สร้างอุตสาหกรรมไทย สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมที่รับชมช่องของบ่าวซนสมอดำผู้เดียวดาย สุขุสุคนนะครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวซนก็มีเนื้อหาสาระดีๆมาฝากพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก่อนจะรับชมเนื้อหาสาระต่างๆนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจกับบ่าวซนนำนะครับ สำหรับในคลิปนี้ ก็จะมาพูดคุยโสเลกันนะครับพี่น้อง กับเนื้อหาสาระต่างๆนะครับหลังจากที่ การประกาศเปิดหีบอ้อยในฤดูกาลผลิตปี 2566/67 จะเริ่มในวันที่ 10 ธันวาคม 2566 นะครับในช่วงฤดูหีบ นะครับพี่น้องก็จะมี ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องหลาย นะครับ ประมาณเกือบ ล้านคนเลยทีเดียวนะครับในช่วงฤดูหีบอ้อยของในแต่ละฤดูกาลนะครับ ก็มีชาวไร่นะครับหน่วยงานราชการนะครับ โรงงานน้ำตาล ลูกจ้าง ชั่วคราวลูกจ้างประจำ คนขับรถบรรทุกนะครับรถบรรทุกต่างๆนะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ในอุตสาหกรรมนี้นะครับก็เป็นการสร้างงานสร้างรายได้นะครับ แน่นอนนะครับพี่น้องอ้อยเป็นพืชเศรษฐกิจ ที่สร้างสรรค์อุตสาหกรรมของไทย ให้ยั่งยืนนะครับ ซึ่งเป็นการสร้างอุตสาหกรรม ในห่วงโซ่อาหารต่างๆห่วงโซ่อุตสาหกรรม ก็เริ่มจากอ้อยนะครับที่นำไปผลิตน้ำตาลในแต่ฤดูกาลนะครับ ในช่วงฤดูกาลนะครับ ก็จะมีเงินค่าอ้อยเบื้องต้น สำหรับในฤดูกาลใหม่ก็ 1,420 บาทนะครับค่าความหวานคิดที่ 6% ก็อยู่ที่85 บาท 20 สตางค์ต่อ1หน่วย CCS ที่เพิ่มขึ้นนะครับ หากพี่น้องได้ CCS เพิ่มขึ้น อย่างเช่น 11 CCS นะครับ พี่น้องก็จะได้ เงินอ้อยเบื้องต้น 1,420 บาท บวกกับค่าความหวานที่เพิ่มมา1หน่วย CCS ก็คือ85 บาท 20 สตางค์นั่นเองนะครับ ในอัตรานี้ยังบ่รวมกับเงินตามหากมีนะครับ ในฤดูกาลนี้นะครับ มีส่วนสำคัญ ที่พี่น้องพึงระวังนะครับการ อัปโหลด สิ่งต่างๆนะครับลงในสื่อโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆนะครับอย่างเช่น Facebook Line นะครับ Instagram ต่างๆนะครับที่จะ โพสต์ลงนะครับก็พึงระวัง ก็ จะขอเตือนนะครับเตือนพี่น้องนะครับอย่าโพสต์รูป ไฟไหม้ นะครับไฟไหม้แปลงอ้อย รูปที่ มีการจุด ไฟเผานะครับ รถบรรทุกอ้อยที่บรรทุกเกินน้ำหนักเกินนะครับ หรือว่าการ สร้าง คลิปในการตัดอ้อยต่างๆนะครับก็พึงระวังเด็กนะครับ อาจจะมีเด็กติด ไปนำ พ่อแม่นะครับที่ไปตัดอ้อยหากพี่น้อง ถ่ายทำคลิปนะครับ ลงในสื่อโซเชียลต่างๆนะครับก็พึงระวังอย่าได้ถ่ายติดเด็กนะครับอาจจะเป็น ปัญหานะครับอาจจะเป็น เรื่องที่ทาง สื่ออื่นนะครับนำไปขยายผลโจมตี อุตสาหกรรมอ้อยของเฮานะครับก็จะมีการถือกีดกัน ระหว่างประเทศนะครับหรือว่า จะเป็นการสร้าง ขยายผลว่าพี่น้องชาวไร่อ้อยสร้าง มลพิษ นะครับหากมีการโพสต์ต่างๆแบบนี้นะครับหรือว่า อย่างเช่นโพสต์รูป จุดไฟนะครับไฟไหม้อ้อยนะครับอาจจะมีสื่อบางสื่อนะครับนำไปขยายผลว่าพี่น้อง เป็นผู้สร้างมลพิษพี่น้องชาวไร่อ้อยเฮาก็จะเป็นจำเลยของสังคมนะครับหรือว่าโพสต์รูป ที่มีรถบรรทุกที่ตัดแต่ง เพื่อ แค่ว่าจะ ทำแบบสนุกสนุกทำเล่นๆนะครับแต่ก็อาจจะถูก สื่ออื่นนำไปขยายผลว่าเป็นการสร้างความบ่ปลอดภัยแก่ผู้ใช้รถใช้ถนนนั่นเองนะครับหากเห็นเราก็ควรจะตักเตือนกันนะครับบ่ว่าจะเป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างๆนะครับหรือว่าพี่น้องชาวไร่อ้อยเองนะครับ ที่เห็นในส่วนตรงนี้นะครับก็ควรตักเตือนกันนะครับอย่าได้ปล่อยออกไปทาง สื่อโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆนะครับเพราะว่าอาจจะเป็น เรื่องเล็กๆที่เราทำสนุกสนานแต่จะกลายเป็นเรื่องใหญ่เมื่อถูกเขานำไปขยายผลนั่นเองนะครับก็พึงระวัง หยาดเหงื่อของพี่น้องชาวไร่อ้อย สร้างสรรค์อุตสาหกรรม ที่ยั่งยืนนะครับแต่ก็ถูก มองว่าเป็นจำเลยของสังคมมาโดยตลอดนะครับก็พึงระวังกันในฤดูหีบที่จะมาถึงนี้นะครับ พี่น้องเตือนกันไว้นะครับสำหรับคลิปนี้